ธรรมะทอล์ก EP 51 บัวใต้โคลนตม ความกับความเป็นจริง วันนี้จะมาสาธยายเรื่องบัวสี่เหล่าให้ญาติโยมได้เข้าใจ ตามแนวทางของอาตมา คนอื่นเขาว่ายังไงก็เป็นเรื่องของท่านนะ แต่อาตมาเข้าอกเข้าใจของอาตมาอย่างนี้ก็จะพูดแบบนี้ บัวสี่เหล่าก็มีอุคะ ติตัญญู วิปจิตัญญูเนยยะและปะทะปรมะใช่ไหม ถ้าเราถูกเอ่ยอ้างถึงว่าเอ้ยพวกบัวใต้ตม ปะทะปรมานี่คือพวกบัวใต้ตมใช่ไหม ถ้าเรา พูดอย่างนี้มันก็รู้สึกจะ ไม่สุขสบายใจนะ เหมือนดูถูกเราใช่ไหมว่าเราเป็นคนไร้ค่า ไม่มีราคาในสังคมเป็นคนไม่มี ด้อยปัญญา ไม่มีบุญจะได้ตรัสรู้เขาหรอกมึงอะว่าอย่างนั้นเลยเนาะ แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ไหมเนาะโยมเอ๋ยมาฟังดูนะ ว่าคงโง่จริงหรือเปล่าบางทีอาจจะไม่ได้โง่จริงก็ได้นะพวก ปะทะปรมะเนี่ยเขาอาจไม่ได้โง่ไม่ได้อะไรนะ แต่อาจจะมีอะไรที่ถูกนะ ที่กำหนดไว้ตอนนั้นนะมาดูกันว่าจะมาจะชี้แจงเป็น จุดๆนะ คือ เขาบอกว่า ข้อหนึ่ง พวกไร้ปัญญาใช่ไหมพวกไร้สติปัญญา อันนี้ไม่น่าจะจริงนะโยมนะไม่จริงเพราะว่า เป็นแพทย์เป็นวิศวกรเป็น นายทหารนายพลอะไรก็ตามแต่มันก็ไม่ใช่พวกโง่นะแต่ก็ยังเป็นพวก ปะทะปรมะอยู่ มันเป็นยังไงค่อยฟังต่อไปอาตมาไม่ได้กล่าวหาเขาหรอก ขั้นที่สอง เป็นพวกมิจฉาทิฏฐิอันนี้ถูกโยมพวกมิจฉาทิฏฐิก็คือพวกไม่เชื่อบาปกรรมไม่เชื่อบุญไม่เชื่อ การรักษาศีลอะไรอย่างนี้นะจะเชื่อว่าเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็หายไปเหมือนปูเหมือนปลาว่าอย่างนั้นนี่เขาเรียกมิจฉาทิฏฐิ อันนี้ถูก ใครเป็นมิจฉาทิฏฐิก็ต้องอยู่ใน ปะทะปรมะ 1000% อันที่สาม ไม่เข้าใจธรรมะ เข้าใจก็ไม่แน่ว่า อันนี้ก็ มีส่วนถูกนะไม่เข้าใจ แต่เข้าใจแล้วมันจะได้เป็นบัวพ้นน้ำจริงหรือ ฟังต่อไปนะ มันไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะไปเป็นบัว ปิ่มน้ำบัวพ้นน้ำบัวในน้ำมันต้องมีเหตุมีผลนะ ข้อ 4ไร้ความเพียรอันนี้ตรงประเด็น ใครไร้ความเพียรนะโยมอาตมาเคยบอกใช่ไหมพระโพธิสัตว์ต้องบำเพ็ญบารมีเสียสงไขยกับแสนมหากัปนะ ใครคิดว่าอันนี้โอ้ยมันยาวมันนานฉันไม่เอาแล้วมันละไร้ความเพียร พวกนี้ 1000%ต้องเป็นปทะปรมะไปตลอดอ้าวนะ ทีนี้ก็มาดูว่าบัวประเภทที่หนึ่งเป็นอย่างไร ประเภทที่หนึ่งอุคติตันยูหรือบัวพ้นน้ำ บุคคลประเภทนี้เป็นบัวพ้นน้ำ มีไหมใช่ไหม มี แต่ไม่ใช่มีโดยทั่วไปหรอก โยมบัวพ้นน้ำบัวพ้นน้ำโยมเข้าใจนะบัวนี่มันปริ่มน้ำมันพ้นน้ำปุ๊บมันจะบานแล้ว อาตมาเคยไปเก็บบัวนะตอนเด็กๆอ่ะ เพราะว่า บึงใหญ่ใกล้บ้านตาอาตมามีบัวเยอะก็ไปเก็บ มันบานปุ๊บมันก็มันโผล่ปุ๊บมันก็บานแล้วโยมนะ บัวพ้นน้ำนี่คือบัวพ้นน้ำบานเนี่ยแล้วคนที่เป็นบัวพ้นน้ำล่ะ พวกไหน คืออย่างนี้โยม พระโพธิสัตว์เนี่ยท่านก็บำเพ็ญบารมีเสร็จปุ๊บ นะ ก็เอาอย่างพระโคตมะเรานะก็ตอนที่พระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ท่านก็บำเพ็ญบารมีเต็มแล้วเหมือนกันแต่ยังไม่ถึงคิวท่านใช่ไหม อ้าวก็ไม่ถึงคิวท่าน ก็ท่านก็ยังไม่ใช่บัวพ้นน้ำเพราะว่ายังไม่ได้บาน คนที่เป็นบัวพ้นน้ำในยุคพระกัสสปะก็คือบริวารพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นเพราะพระกัสสปะตรัสรู้วันนี้พรุ่งนี้ บริวารท่านทั้ง50,000 คนก็เป็นบัวพ้นน้ำปุ๊บ ตรัสรู้ตาม อ้าวแล้วบริวารพระโคตมะสัมมาสัมพุทธเจ้าล่ะที่บำเพ็ญบารมีเสร็จอ้าวพวกนี้ก็เป็นบัวปิ่มน้ำไงโยมรอเหมือนกัน จออยู่ พระโคตมะยังไม่ตัดนี่ นี่เข้าใจใช่ไหมนี่ บัวปิ่มน้ำก็เป็นพวกนี้แหละ เป็นบริวารพระโพธิสัตว์ ที่บำเพ็ญบารมีเสร็จแล้วรอคิวรอวันมาตรัสรู้ว่าอย่างนั้นนี่เข้าใจนะนี่พวกบัว ปิ่มน้ำกับบัวพ้นน้ำ เอาพร้อมกันเลยทีนี้บัวใต้น้ำ บัวใต้น้ำ พูดถึงไอ้เรื่องผู้ตรัสรู้ก่อนนะข้ามไปอีกแหละ ผู้ตรัสรู้ นางจะต้องเป็น พวกที่ว่าจะได้ตรัสรู้ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยปุ๊บนะก็อย่างนี้พระโพธิสัตว์ก็ตรัสรู้วันนี้พรุ่งนี้บริวารเป็นคิวของบริวาร ต่อไป มันไม่นานหรอกนะพวกนี้จะต้อง ร่างเดิมต้องสละร่างเดิมคือร่างหยาบก่อน พูดคร่าวๆกันนะสละร่างเดิมคือพระพูดภาษาชาวบ้านคือตายนั่นแหละเปลี่ยนภพภูมิ ปุ๊บจากร่างเดิมไป ร่างเดิมก็สลายไปนะไม่ต้องไปเผา วัดโน้นวัดนี้หรอก เขาก็เกิดเป็นอุปติกะ เขาก็ไปเกิดต่อหน้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเขานะ พูดแบบอาตมาก็เรียกลูกพี่ไปต่อหน้าลูกพี่เขาลูกพี่เขาจัดการ ไปแล้วเขาก็ได้เป็นอุปติกะอุปติกะปุ๊บเขาก็ตรัสรู้นะไม่ต้องฟังธรรมฟังเทศอะไรหรอกโยมเพราะว่า มันเป็นเรื่องของบุญบารมีครบแล้วได้เลยอัตโนมัติ ไม่พระพุทธเจ้าท่านไม่เทศให้พวกนี้บัวเหนือน้ำนี่ท่านไม่เทศหรอก เพราะว่ามันได้เลยจะไปเทศก็นั่นแหละ พวกบัวปะทะปรมะเพื่อทำเทศทำไม ก็เทศให้เขารู้จักว่าอยากเป็นบัว ใต้น้ำไหมอยากเป็นบัวปิ่มน้ำไหมอยากเป็นบัวพ้นน้ำไหมต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นี่ท่านมีหน้าที่สอนตรงนี้ บัวเหนือน้ำบัวปิ่มน้ำท่านไม่สอนหรอกเพราะว่าพวกนี้เขาได้อยู่แล้ว โยมเข้าใจนะ ใช่ไหม ทีนี้ก็มาบัวใต้น้ำบัวใต้น้ำก็ใครว่าเราเนยยะมันก็ไม่ค่อยจะ เจ๋งนี่หว่าก็ไม่ว่าเท่าไหร่นะเนยยะบัวใต้น้ำ บัวใต้น้ำเป็นอย่างไร อาตมาจะอธิบายแบบอาตมา บัวใต้น้ำก็คือพวกที่ได้คิวแล้วได้สิทธิพิเศษแล้วได้อธิษฐานจิตแล้ว ว่าขอเป็น บริวารของพระโพธิสัตว์ที่ท่านตรัสรู้ในอนาคตการและขอเป็นไปตรัสรู้พร้อมกับท่านยกตัวอย่างนะโยมนะ ตอน พระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า พยากรณ์ว่าสุเมธดาบสจะได้เป็น ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอีกเสียสงไขยกับแสนมหากัปใน เกิดในวงพระเจ้าโอกาการาช ชาวลำนครอยู่ที่นั่นนะโอ้ยสยโยโห่ร้องเลยโอ้ เลยนะ โอ้พวกเราก็ ขอไปเป็นบริวารของพระสุเมธดาบสขอไปตรัสรู้ด้วยเถิดเพราะว่าเราไม่สามารถจะตรัสรู้ตามพระทีปังกรได้แล้วนี่ ปุ๊บเลยเริ่มจากนางสุมิตาเลยเห็นไหมเอาดอกบัวให้เลย ถ้าโยมอ่านนะโยมไม่อ่านนะอาตมาก็ไม่รู้จะเล่าอะไรละ <laughs> นางสุมิตาก็คือ นางพิมพายโสธราในพุทธกาลนะนั่นแหละ เห็นไหมเนี่ยพวกนี้ก็จะบำเพ็ญบารมีมาเรื่อยพร้อมพระโพธิสัตว์นะ ก็ในระยะเวลาเสียสงไขยกับเศษแสนมากับนี่พวกนี้ไม่มีโอกาสที่จะไปเป็นอมนุษย์เลยโยมบัวใต้น้ำนี่ บัวใต้น้ำเนี่ยอย่าไปประมาทนะ เป็นคนที่มีบุญแล้วนะไม่สามารถไม่ไปเป็นอมนุษย์เลย ก็ท่านรักษาศีลของท่านท่านก็ไปตามพระโพธิสัตว์นะ ก็ว่าไปเรื่อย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 เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นบัวใต้น้ำก็อย่าไปโกรธเขาถ้าเราได้เป็นบัวใต้น้ำมันก็สุดยอดแล้วโยมนะ มีโอกาสแล้วรอเวลาเท่านั้นเองก็ไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่ต้องไปเป็น สัมภเวสีไม่เป็นสัตว์นรกไม่เป็นสัตว์เดรัจฉานไม่เป็นเปรตไม่เป็นอสุรกาย พวกที่จะเป็นก็คือปะทะปรมะไงโยมบัว ใต้โคลนตมนะ พวกนี้ ท่านเปรยว่า จะถูกเต่ากินถูกปลากินใช่ไหม เต่าที่ไหนเป็นมังสวิรัติอยู่ไม่มีหรอกเต่ามังสวิรัติมันก็กินเนื้อ ปลาละปลามังสวิรัติก็มีปลาจีนปลาตะเพียน แต่พวกนี้ปลานี้กินอาหารลงผิวน้ำเพราะว่า หญ้าเยอะอะไรมันอยู่ผิวน้ำนะ ปลาที่กินอาหารอยู่ ติด ก้นท้อง ก้นน้ำก็คือพวกปลาช่อนปลาดุกพวกกินเนื้อนั่นแหละมันฉะนั้น บัวใต้โคลนเนี่ยมันไม่ถูกปลาถูกเต่ากินหรอกแต่ท่านเปรียบเปรยให้เห็นว่ามีโอกาส จะกลายไปเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์นรกและสัมภเวสี พูดง่ายๆว่าพวกนี้นะ ถ้าพูดแบบ ตลาดหุ้นก็บอกว่าอยู่มีความเสี่ยงสูงมากเลย ชีวิต ความเป็นอยู่แขวนอยู่บนเส้นได้จะตกต่ำลงจากมนุษย์ไปเป็นอมนุษย์เมื่อไหร่ก็ได้ถ้าทำผิดศีลห้าข้อ ใช่ไหม และพวกทีนี้ว่าไม่ใช่ไม่มีบุญนะพวกนี้ก็มีบุญใช่ไหมเขาก็ทำมาทำบุญทำทานมาทั้งนั้นแหละใช่ไหม ฉะนั้นเขาจะได้เป็นเศรษฐีเหรอเขาจะได้เป็น ผู้นำเหรอได้เป็นนายพลเหรอ ได้เป็นหมอได้เป็นแพทย์เหรอ แต่ตราบใดคุณเป็นอะไรก็ตามแต่เมื่อไหร่คุณยังไม่มีคิวอิงที่จะตรัสรู้ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคุณก็อยู่ในบัวประเภทที่สี่ทั้งนั้น คือปะทะปรมะนี่แหละอย่าไปว่ากันเลย ใครว่าเรานะโยมตอบโต้ไปเลย ฮะเอา กรของ ศรีปานมาพูดเลยใช่ไหมที่ว่าอะไรนะ อาหายกระต่ายเต้นชมแข สูงสุดตาแลสู่ฟ้า ฤดูฤดีแดสัตว์สู่กันนาอย่ามาว่าเจ้าข้า บัวใต้โคลนใต้ตมเดียวกันอ้าวมันพวกเดียวกัน <laughs> ถ้าใครมีนะก็ว่าไปใช่ไหม ใครมีก็เราก็ไม่รู้นี่แดงแต่ว่าถ้าไม่มีก็อย่ามาว่าเรา <laughs> มันพวกเดียวกันนะโยมนะอ้าวเจริญพร